สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 10 วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาการข้อมูลเรื่องสำรวจความต้องการและปัญหาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฤทธิพร นวลคำ ชั้นม.5/1 เลขที่ 30 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมุกดา เครือเพียกุล นักเรียนชั้นม.5/1 เลขที่ 24 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jirayu Yaruang ชั้นม.5/1 เลขที่ 15 ค่ะ
หัวข้อการนำเสนอ 1. การเก็บรวบรวมข้อมูล 2. การตั้งคำถาม 3. การวิเคราะห์ข้อมูล และ 4. สรุปข้อมูลค่ะ กระบวนการวิทยาการข้อมูล การตั้งคำถาม ความต้องการและปัญหาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เช่น การใช้ห้องน้ำ การเรียน และสภาพแวดล้อมค่ะ
การรวบรวมข้อมูล เก็บรวบรวมข้อมูลจำนวนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นักเรียนชั้นม.5/1 31 คน นักเรียนชั้นม.5/2 35 คน และนักเรียนชั้นม.5/3 22 คน การเก็บรวบรวมข้อมูล สร้างแบบฟอร์มผ่าน Google Form และให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กรอกข้อมูล โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ห้อง เช่น 5/1 5/2 และ 5/3 2. เพศ ชายและเพศหญิง 3. ปัญหาและความต้องการ ห้องน้ำ การเรียน และสภาพแวดล้อม การสำรวจข้อมูล
สรุปข้อมูลนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 ค่ะ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/3 ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ